อำเภอประทายนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ช้างมาหลายเชือกนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ วันนี้ช้างน้อยช้างใหญ่มีหมดนะคะ มาจากบ้านจากกลางก็มีนะคะ มาจากท่าลาดก็เยอะนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นุ่มนิ่มของเรากำลังเดินไปตรงนู้นนะคะ ผ้าสีม่วงๆนะคะ อย่างสีเหลืองนะคะนุ่มนิ่ม ภาพชัดเสียงชัดไหมคะคอมเมนต์ทักทายได้นะคะ ยังละคือยางเขายางออก <laughs> ตอนนี้หนุ่มบัวทองก็มานะคะ มากับชุดใหม่นะคะ สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะคอมเมนต์ทักทายได้นะคะ วันนี้นุ่มนิ่มอยู่กับเพื่อนช้างนะคะ มากกว่า30 เชือกนะคะ วันนี้ เป็น บุญอะไรอย่างนะบุญปุ่มเขาใหญ่ไหมคะแม่แม่ นี่นะคะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาแล้วนะคะสาวสวยของเรานะคะ สูงยาวหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนแห่ นะคะ โอ้ยกลัวอะไรคะไม่ต้องกลัวค่ะนุ่มนิ่มใจดีนะคะ นนคู่แฝดของเขาปูเป้นะคะ
ขอโทษ ภาษาโทษ ตังเบิดแล้ว
วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศแบบว่า <laughs> น่าหวาดเสียว แบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเนี่ยค่ะ น้องขันเงินนะคะ เมื่อวานนุ่มนิ่มนั่งรถมาไกล100 กิโลนะคะแม่ๆเพื่อมาหาน้องขันเงินนะคะ
จอย โตโต
มาอยู่ด้วยกันนะคะ
โตโตอานันโตโตอาโน
มาพักด้วยกัน
โตโตอาโน
โอ้จับบัตรคิวนะคะแม่ๆมีบัตรคิวด้วย <laughs> มีบัตรคิวนะคะ แหย่งไม้ของนุ่มนิ่มพอดีนะคะแม่ๆพอดีเป๊ะเลยนะคะ ไม่ แบบว่าทำได้พอดีมาตรฐานมากๆเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนจากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่สมทบทุนนะคะ ช่วยการทำแหย่งใหม่ให้นุ่มนิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใช้แหย่งไม้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามคิวนะคะ ตามคิวนะคะ เลขอะไร <laughs> ได้เบอร์อะไรนุ่มนิ่ม โอ้ ทีมงานปูเป้ทีมงานปูเป้ทำอะไรคะ ยายเพิงเจ้าเฮ็ดหยังยายเพิงโอ้ยขยันมากเลยนะคะ หาค่ากับข้าวนะคะ ทีมงานพังปูเป้นะคะ นุ่มนิ่มของเราก็ไปต่อนะคะแม่แม่ ไปต่อไกลมากนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเดินทางไปถึงหรือเปล่านะคะ เราไปต่อที่หนองคายนะคะแห่เสร็จแล้วเราก็บินเลยนะคะ ไปพร้อมกับโมแฮนะคะสองเชือกนะคะ ที่บ้านคอกช้างนะคะแม่แม่ท่านไหนที่อยู่จังหวัดหนองคายเด้อแวะมาให้กำลังใจกันได้นะคะพรุ่งนี้นะคะ วันที่8นะคะ แล้วเราก็ไปต่อวันที่10นะคะ ที่อำเภอพังโคนนะคะ นุ่มนิ่มจะไปต่อนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะแวะมาให้กำลังใจนะคะ ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะเพิ่ง stream ได้นะคะแม่ๆที่ไม่ได้เห็น stream นี้ไม่ใช่อะไรนะคะ stream ไม่ได้นะคะ ขัดข้องนะคะ นุ่มนิ่มยืนหันหลัง <laughs> นุ่มนิ่มยืนหันข้างให้เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ชุดใหม่ยังไม่ได้ใส่นะคะแม่ๆใช้แยงใหม่ <laughs> นะคะ วันนี้ งานแรกเลยนะคะ ที่เราจะใช้แยงไม้นะคะ แต่ก็พอดีกับตัวนุ่มนิ่มนะคะ สาวทลาดลายเชือกนะคะ วันนี้ นี่นะคะ กลุ่มนี้ สาวทลาดหมดเลยนะคะแม่ๆ <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้รถเทศบาลไม่ต้องทำงานนะคะ เพราะว่าฝนทำงานให้เรียบร้อยนะคะแม่ๆ <laughs> ฝนตกในช่วงเช้านะคะตกหนักมากเลยนะคะ น้องแอนและทีมงานนะคะ ก็พักกันสี่เชือกนะคะ อยู่ทางข้างนอกนะคะ ที่บ้านสี่เหลี่ยมนะคะ เราพักกับน้องปูเป้นะคะนุ่มนิ่มขันเงินแล้วก็พังพี่ดาวนะคะ มาหาตอนเช้านะคะ อะไรให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะมวงไม่ต้องเลยวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก
หันมาพี่บักลาหันมาพี่ เย็นหันมานี่ ยิ้ม
ช้างก็ยิ้มคนก็ยิ้มนะคะ <laughs> ยิ้มหวานๆค่ะ <laughs> ช้างก็ยิ้มคนก็ยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ
ยิ้มให้แม่ไง
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมเอ่ยคอมเมนต์ทักทายได้นะคะ นุ่มนิ่มเขาอยู่กับคู่แฝดของเขานะคะ มองข้างหลังเหมือนกันเลยเอาแม่ มองข้างหลังเหมือนกันเลยนะคะ นุ่มนิ่มกับปูเป้นะคะ
ใส่ใจหลายบักคิดอันเด้งหันมาดีๆเนี่ย
แยงไม้ของนุ่มนิ่มสูงมากๆเลยนะคะ ปกตินุ่มนิ่มเขาก็สูงอยู่แล้วนะคะแม่ๆไปใส่แยงไม้ยิ่งสูงกว่าเดิมนะคะ โอ้ไปทำอะไรตรงนู้นนุ่มนิ่มโอ้กินอ้อยนะคะ จอดที่ หน้าร้านขายอ้อยนะคะ นี่นะคะ คุณยายชาวบ้านนะคะ เอาอ้อยมาจำหน่ายให้ช้างได้กินด้วยนะคะถุงละ20 คะแนน นี่นะคะ นุ่มนิ่มของเราก็ยืนกินอ้อยกับคู่แฝดของเขานะคะ กับปูเป้นะคะ ปีนี้ปูเป้ใหญ่กว่าเด้อแม่ปูเป้สูงกว่าแล้วนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่านุ่มนิ่มจะหนาขึ้นนะคะ
วิ่งมาจากไหนเนี่ย
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ นี่นะคะสองสาว ขอกินอย่างเดียวนะคะนุ่มนิ่มเรื่องกินเรื่องใหญ่ เอ้ยเรื่องกินเรื่องใหญ่เลยน้องโมแฮน้องโมแฮเสียงหวานมาก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ปีนี้ปูเป้สูงแซงนุ่มนิ่มไปแล้วนะคะพอนุ่มนิ่มของเราอ้วน <laughs> ออกข้างนะคะนุ่มนิ่ม ปีนี้ไม่ยืดนะคะแม่ปีนี้ออกข้างแล้วนะคะนุ่มนิ่ม ปีที่แล้ว3 ตัน 3นะคะ ปีนี้น่าจะสูงอดน้ำหนักเยอะแล้วนะคะ <laughs> ยังล่ะไล่สองเครื่องตี โอ้ ฮะ ก็เข้าออก ก็เข้าแน่ออกแน่ จักเสียงชัดบ่ชัดบ่ได้เอาเครื่องหนึ่งมาส่องเบิ่ง
รอแป๊บหนึ่ง
เก็บตังเก็บคะแนน
จะขอสักหน่อย
<laughs> อาจจะถ่ายได้ไม่ทั่วถึงนะคะแม่ๆเพราะว่า ช้างเยอะนะคะ ช้างเยอะนะคะ โอ้ยเหมือนฝนรินเลยนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยเหมือนฝนลงเม็ดเบาๆนะคะ เราต้องพกร่มไปด้วยไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยฝนกำลังลงเด้อแม่ๆฝนมาแล้วนะคะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เป็นตาบ่เนาะมือนี้เนาะ ไปหาร่มก่อนนะคะแม่ๆไปหาร่มก่อนเด้อโอ้ยทีมงานปูเป้ขยันขันแข็งนะคะหาค่ากับข้าวได้แล้วเด้อป้าแววสวัสดีค่ะ โอ้ยฝนตกฝนตกนะคะแม่ๆขออนุญาตไปหาร่มสักครู่นะคะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะอู้พี่ดาว พี่ดาวนี่สูงใหญ่นะคะทั้งสูงทั้งใหญ่นะคะทั้งอ้วน นั่นเอง คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ พังนุ่มนิ่มกันได้เด้อนะคะ ฝนลงเม็ดนะคะแม่แม่จ๋าฝนลงเม็ดนะคะ ปลาลนมาถือไปถาก่อนแอมแบกลางโฮมก่อน ถือซื่อๆ เออถือไว้ซื่อๆมันไม่คอมเมนต์หรอก
เออ ประพบท่านนั่นก็ได้ตัวนั่นกระเต็งเอาแม่ พอแต่มันอยู่นั่น พอจะเน้นค่ะ พอไปดูแม่พอลูกก็บ่ลูกก็บ่มีเจ้าก็ร้านเขาก็ได้ได้ก็บ่มี ตัวต้นที่เราเอาไปมาได้ก็ได้
ให้ลูกจอยน้ำอันหนึ่ง คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้ต้องพกร่มนะคะแม่ๆเดี๋ยวเอาร่มมาให้ควานจอยนะ ลุงจอยเอาร่มมาแล้ว เพื่อจวดจัดมากันข้าง สวัสดีค่ะ เห็นนุ่มนิ่มเต็มจอนะคะ เออ <laughs> คือเวลาลุกหมุน เอ้ย <laughs> โอ้ยฝนลงเม็ดล่ะลงหมุนเอ้ย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ ระหว่างที่รอแห่นะคะฝนก็มาก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดเบาๆแล้วนะคะ ทีมงานของเรานะคะ ทีมงานของเราได้อ้อยมาฝากนุ่มนิ่มนะคะ กินอ้อยรอไปก่อนนะคะ โอ้สงสัยวันนี้เราจะได้แห่งานพร้อมสายฝนแน่ๆเลยนะคะแม่ๆช่วงนี้ก็เป็นช่วง พายุเข้าพอดีนะคะ เหมาะเจาะ <laughs> เหมาะเจาะกับวันที่เรามาแห่งานนะคะ เอ๊ยยังล่ะ <laughs> ทางนู้นได้อะไรอ่ะ <laughs> ช่างน้องขันได้อะไรเนาะแจกไอติม คอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจนุ่มนิ่มกันได้นะคะ
โอ้สนใจไหมลูก ตัวอะไรคะ หนูชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบ
อันน่ะ ดูนี่
พี่นุ่มนิ่ม หนูกินสองใหม่หนูเป็นไข่เลยแน่
ไงอะ กินไม่ได้นะเสียวฟัน ไปไหน ไป
น้องเอา
ไม่
หลวงพ่อยังหนีไกลแม่
หาย
พลอยอย่าวิ่งไปวิ่งมา อยู่ห่างมาอยู่กัน
<laughs> บอกว่าทัน
เอาขี่รถ มาไม่ถึง เอาขี่รถดูเลย
นี่แหละ น้ำใน
เอาไปเอามามองนั่งเลย
ทางพ่อ
แกว่าทัน แกไว้ก่อน <laughs> แกว่าทันแกว่าทันละลายในปากเลยเด้
พี่พลอย
กำลังมาลึกเลย
อุ่นมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ แวะเข้ามาพูดคุยนะคะแวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ สาวๆวันทราได้นะคะ เยี่ยวลิ้น
ไม่รู้
<laughs>
ยืนอยู่คนละว่า
ไปมาอีก <laughs> คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจนุ่มนิ่มและทีมงานกันได้นะคะ สาวบ้านทลาดนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ระหว่างรอแห่นะคะ รอเจ้าภาพมาก่อนนะคะ
จากกับตลอด จาก ขันร้อนไหมขันร้อนไหมขัน
ฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแอนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ